ก่อนหน้านี้นะคะได้ทำบุญ ห้าสิบ วันให้กับแม่ทุมปทุมวดีไปแล้วค่ะ ด้านพ่อรอง เค้ามูลคดีก็เผยนะคะว่าเดือนหน้าจะครบ หนึ่งร้อย วัน จะทำบุญให้ใหญ่กว่านี้ นอกจากนี้ยังเปิดใจอีกค่ะว่าได้ขายบ้านที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ได้มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ก่อนแม่ทุมเสีย เจ็ด ปีรับว่าทำใจลำบาก แล้วก็ชี้แจงว่าที่ตัดสินใจขายเพราะไม่อยากเห็นภาพเก่าๆของแม่ทุม พูดถึงเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดก็ ยี่สิบ กว่าล้านค่ะ ทุกวันนี้ได้กำลังใจจากหลาน ส่วนแม่ทุมเนี่ยมาเข้าฝันในรูปแบบของความสวยแล้วก็ปากสีแดงด้วยค่ะ งานนี้ก็เลยบอกว่าขำๆนะ เลยเอาเลขที่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่งวดหน้า อ่า งวดก่อนหน้า ก็เลยถูกเยอะก็จะทำบุญให้เขาหน่อย ยกแม่ทุมเกิดมาเป็นผู้ให้ด้วยค่ะ
โดยเฉพาะหลานเนี่ยมันเป็นยาชูกำลังเราอย่างดีเลย คือจริงๆมันก็รวมๆแต่พ่อก็ไม่รู้เท่าไหร่เพราะพ่อไม่เคยดูไม่เคยสนใจด้วย เพราะเราเนี่ยหนึ่งลูกชายเขาเป็นข้าราชการเขาก็เบิกได้ส่วนหนึ่ง แล้วยุ้ยเขาเอาเงินมาลงกองกลางส่วนหนึ่ง แล้วก็ของพ่อด้วย คือต้องบอกว่าแม่เจ็บจริงๆนะแม่เจ็บมาสิบกว่าปีแล้วนะแต่ประการสำคัญที่พ่อตัดสินใจขายเพราะมองไปตรงไหนก็เห็นเขา ทุกมุมเขานั่งทุกมุมในบ้านเดี๋ยวจะนอนตรงไหนก็นอนนั่งตรงไหนก็นอน คือถ้าเราอยู่บ้านนั้นเดี๋ยวเรายิ่งแย่สุขภาพจิตเรายิ่งแย่ก็เลยตัดสินใจขายไปที่เราเสียใจคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เขาซื้อเอง ด้วยเงินที่เราให้เขา โดยที่เขาไม่ได้ขอเป็นก้อนเลยเงินที่เราให้เขาเอาสะสมสะสมแล้วก็ซื้อบ้าน
ถือว่าปิดตำนานบ้านเจ็ดเอ็ดไหมคะที่เหล่าดาราทุกยุคทุกสมัยจะต้องไป
ที่ทุกคนที่ทุกคนพูดถึงว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้
โอ้
อือฮึ
เป็นคำถามที่ดีมากลูกบ้านหลังนั้นมันเป็นตำนานจริงๆและตัวยายทุมเองก็เป็นตำนาน
ค่ะ สิบล้านกว่าบาทที่ขายได้เนี่ยลงไปกับการรักษาแม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยต้องบอกว่าเขาเจ็บคราวนี้จนถึงเขาเสียชีวิตเราแทบไม่ได้ใช้เงินเราเลย เขาเตรียมของเขาไว้ทุกอย่างเขาเป็นผู้ให้ให้จนวินาทีสุดท้าย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ